สวัสดีค่ะนะแม่จันบายศรีสไตล์บ้านบ้านมาแล้วเนาะ วันนี้มาทานเนาะ ยำขนมจีนนี่ ยำขนมจีนยั่วๆเลยเนาะมีมะเขือเทศด้วยเนาะ เนาะยำ มีกุ้งด้วยค่ะเนาะมาทานกันค่ะเนาะแซ่บๆอร่อยอร่อยเลยเนาะ แล้วเราก็เนาะใส่แบบ ในแครอทด้วยค่ะ เนาะ อืม อร่อย มีปลาหมึกด้วยค่ะนี่ อร่อยค่ะ อืมชามยำ ชามยำเนาะ ต้องกินชามใหญ่ๆเนาะสะใจ มะเขือเทศยำโตชิ้นโตๆเลยนี่ เพื่อสุขภาพผิวสวยผิวสวย อร่อย ขอประทานอภัยใช้มือเนาะยาวเกินอ่ะ โอ้ยจะยาวไปไหน ขนมจีนเส้นยาวๆเลยเนาะ ลื่น ลื่นเป็นปลาไหลเลย อืม อร่อย เนาะทานหนวดปลาหมึกนี่ปลาหนวดปลาหมึกยั่วๆเลย เนาะทานคนเดียวไม่เป็นอะไร เส้นเหนียวเหนียวนุ่มๆเลย โอ้ยทำไงจะทานได้เนาะเส้นยาวยาว เส้นยาวแท้ อืม อร่อย อืม จะยาวไปไหนทุกคนเนาะจ้าเอ เห็นแม่จันไหม อืมจ้าเอ เห็นแม่จันไหม ทานมะเขือเทศ อืม อร่อยเนาะทานไม่พูดไม่จาเลยอร่อย ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ